รู้ไหมซื้อคันนี้ประหยัดไปกว่า หนึ่ง ล้านบาท Hyundai Grand Starex Premium ปี สองพันสิบสอง รถตู้ครอบครัว เจ็ด ที่นั่งที่พรีเมียมสุดๆ ภายในกว้างขวางนั่งสบาย เบาะสีครีมยิ่งทำให้รถดูกว้าง ตกแต่งมาด้วยลายไม้สีน้ำตาลยิ่งทำให้รถหรูหราพรีเมียม ที่นั่งผู้โดยสารก็เป็นเบาะไฟฟ้าอย่างดีหรูหรา VIP เวอร์ บ้านไหนมีเด็กหรือผู้สูงวัยรับรองถูกใจแน่นอน และใครกำลังหารถตู้ฮุนไดเครื่อง เอ สอง อยู่บอกเลยว่าคันนี้เขาเป็นเครื่อง เอ สอง แล้วนะป่ะออปชั่นคันนี้เขามีอะไรบ้างไปดูกัน หน้าจอทัชสกรีนรองรับ ซี ดี ดี วี ดี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ Bluetooth ครบสุดพวงมาลัยแบบ multifunction สามารถควบคุมเครื่องเสียงได้จากบนพวงมาลัยเลย กระจกข้างปรับพับเก็บไฟฟ้า และที่พรีเมียมขึ้นไปอีกคือเขามีจอเพดานมาให้แบบนี้ด้วย จะดูหนังดูซีรีส์ก็ได้สบายเดินทางไกลไม่มีทางเบื่อ แถมเบาะผู้โดยสารแถว สอง ก็เป็นเบาะแบบ Double Super VIP พรีเมียมมาก สามารถกดปุ่มปรับเอนหลังและรองน่อง ได้อารมณ์เหมือนนั่งเครื่องบิน Business Class เลย นั่งสบาย feel ผู้บริหารปกติถ้าติดตั้งเบาะแบบนี้เองราคาเป็นแสนแน่นอนค่ะ ส่วนคนนั่งแถว สาม ก็นั่งสบายค่ะ มีพื้นที่ยืดขานั่งได้จริง ไม่ใช่ว่าต้องให้เด็กๆนั่งอย่างเดียว ผู้ใหญ่ตัวใหญ่ๆก็นั่งได้ไม่อึดอัดเลยสักนิด ด้านหลังเขาสามารถใส่ของได้สบายๆ เราสามารถเลื่อนสไลด์เบาะแถว สาม เพื่อเพิ่มพื้นที่ใส่ของได้ตามต้องการเลย บอกเลยว่าเวลาไปเที่ยวต่างจังหวัดขนของขนกระเป๋าเยอะๆก็ไม่ใช่ปัญหาค่ะคันนี้ รถตู้พรีเมียมกว้างขวางนิ่มนวลนั่งสบายแบบนี้ บอกเลยว่าป้ายแดงเขาขายกันอยู่เกือบ สอง ล้านบาทเลยนะคะ แต่วันนี้ที่ Star Good Car เราขายอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาท ประหยัดไปได้กว่า หนึ่ง ล้านบาท คุ้มมาก ที่สำคัญฟรีดาวน์ได้เลย ตกผ่อนเดือนละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้น มั่นใจได้รถสวยคุณภาพ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำ สวยๆ คุ้มๆ แบบนี้บอกเลยว่าไม่ได้หากันได้ง่ายๆ มีคันเดียวเท่านั้น ใครเล็งอยู่ห้ามพลาดรีบทักมาด่วน